นี้มากินข้าวราดแกงครัวอาหารเจ๊ดา คนลุมนะครับวันนี้ราคา ข้าวแล้วเนี่ย25 บาท ข้าว20 บาทนะเพราะว่า ข้าวแกง10 บาท นะครับ แถวริมบึงหนองโครดจังหวัดขอนแก่นนะครับริมบึงหนองโครดจังหวัดขอนแก่น ดูบรรยากาศหน้าร้านเขาครับ ดูบรรยากาศหน้าร้านเขา มาดูว่ามีอะไรบ้าง ลาบไก่ลาบเป็ดอะไรนี่ลาบเป็ดหรือเปล่าเนี่ย ลาบเนื้อแกงจืดใช่ ลาบเนื้อ เป็นปิ้งหมู ปิ้งหมู ทอดไก่ นะครับทอดเนื้อหมูน่าจะเป็นเนื้อหมูแดดเดียวหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับทอดกุนเชียงทอดปลา แล้วก็ปิ้งย่าง หมูครับปิ้งย่างเนื้อหมู อ๋อสักการข้าวราดแกงมีประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับมีความซ้ำนี่ปะ
ค่ะ เหลือประมาณเท่านี้แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งมีส้มตำมีอาหารห่อค่ะ
อ๋อบอก
เป็นข้าวห่อค่ะ
อ๋อบอก
เริ่มต้นที่25 บาท
เริ่มต้นที่25 บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับโอ้ อ๋อ ประมาณนี้ก็ส้มตำดีเดี๋ยวดูรายการอาหารนะเลย มีขนมจีนด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเขาบอกว่าข้าวราดแกงใส่กล่องจานเนี่ย1 อย่าง25 บาท นะครับ2 อย่าง30 บาทแต่ว่า1 อย่าง25 บาทนี่ขายได้เลยใช่ไหม ข้าวราดแกงนะ <laughs> ราคาถูกมาก <laughs> 2 อย่างนี้ถ้าราดเมนู2 อย่างนี้30 บาทนะครับท่านผู้ชม นะครับ3 อย่างนี้40 บาทข้าวเปล่านี่10 บาทนั้นนะครับ คือ กับข้าวถ้วยในถ้วยหนึ่งนะ1 ถ้วยเนี่ย15 บาทนะ ถ้วยที่2และถ้วยถัดไป10 บาท อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตำลาว40 บาทตำมั่ว50 บาท แล้วก็มีขนมจีนด้วยขนมจีนนี่ชุดละ25 บาทเอง นะประมาณนี้นะครับขนมจีนก็มี แต่ว่าราคาถูกมากๆเลย ครับราคาถูกมากแต่เราจะ บรรยากาศในร้านเขาเนี่ยประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากมากินก็มากินได้เลย นะครับครัวอาหารเจ๊ดานะครับผมข้าวราดแกง นะครับริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับริมบึงหนองโคตร ติดข้างทางเลย เลยตลาด ริมบึงหนองโคตรมานิดนึงนะตลาดเขาเรียกว่าตลาดบ้านคำไฮหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับเลยมานิดนึง เจอเลยแถวริมบึง หนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ เอาแกงจืดดีกว่าเนาะ เฮ้ยเจ๊เอาแกงจืดให้ผมนะเจ๊
นี่คะ
แกงจืดหนึ่งอย่าง
กับข้าวทานนี่คะ
ทานนี้เลยครับ
ราดข้าวนะคะ
ใช่ครับ แกงจืดลองแกงจืดดูจะรสชาติเป็นยังไงเอ่ย แกงจืดดีกว่า เอา
ลาบก็มีนะคะ2 อย่าง 30 บาทรับลาบด้วยไหมคะกับแกง
โอ้ไม่เป็นไรเอาแกงจืดผมก็หิวพอประมาณนั่นแหละครับ อ๋อ เนี่ยครับ กินแบบประหยัดมากที่สุดเลย ช่วงนี้ มาขอนแก่นมา หา เที่ยวมาธุระด้วยก็นั่นครับ ก็เลยต้องได้แวะมากินยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย <laughs> อันนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับถ้วยละ25 บาทนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยคุ้มมากๆก็ดูสิเพราะว่าผมว่าก็คุ้มนะเพราะราคาถูกดีใช่ไหมเจ๊ถูกดี <laughs> พอแพง <laughs> ราคาถูกมากเลย ให้เพียง25 บาท ราดข้าว <laughs> แค่หนึ่งอย่างนะครับราดข้าวแค่หนึ่งอย่างเอง25 บาท นี่แหละ เจ๊เปิดไปถึงจะทุ่มเมื่อกี้นี่
24 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ <laughs> 24 ชั่วโมงเลยดิ <laughs> มีเวลาไหนพักผ่อนนะเนี่ย
ก็มีสองกะค่ะ
อ๋อ โอ้โห ได้แล้วมาเรา เจ๊เขาเป็นคนที่ใจดีครับเป็นคนที่ นิสัยดีมากเลยใจดีมากอันนี้ เดี๋ยวเรากินกัน ประมาณนี้ครับ25 บาท โอเค นี่เป็นน้ำพริกน้ำปลาเขานะ นี่แหละ25 บาท อร่อยมาก ขายได้เลย รสชาติเขา เดี๋ยวมันกล้องอยู่ ผมว่าคุ้มค่ามากราคานี้ อร่อยด้วย แถวริมบึงหนองโคตรน่าจะมีร้านนี้ร้านเดียว ขายถูกที่สุด ตลาดเพราะทุกคนเยอะนะ ช่วงนี้ ตลาดริมบึงหนองโคตรตลาดบ้านคำไฮ แถวนี้มันแถวแถวบ้านเป็ด แถวริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นแถวไอ แถวบ้านคำไฮ แถวเนี้ย บ้านเป็ดอยู่ฝั่งด้านนู้น แต่ช่วงนี้ตลาดเขากำลังคึกคักเลยช่วงตอนเย็นประมาณสัก บ่าย 5 โมง คนกำลังมาซื้อของเยอะ ตลาดบ้านคำไฮครับ ริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่น คนมาซื้อของซื้อกับข้าวเยอะ ว่าแถวนี้มีตลาดด้วย ผมก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับ นานๆทีมาครั้งหนึ่ง แต่ก็ว่าจะเดินเข้าไปในตลาดเมื่อกี้ มาเจอร้านข้าวราดแกงร้านนี้ ราคาถูก เห็นติดป้ายหน้าร้านไว้ ก็เลยลองมาซื้อกินดู เห็นว่าราคาถูกดีอะ จาก25 บาทก็พอซื้อกินนะ ไม่แพง บังเอิญมาเจอว่าจะเดินไปซื้อกับข้าวในตลาดพอดีเจอ <coughs> ก็หิวข้าวก็เลยมากินข้าวราดแกงเลย เสียงรถเยอะหน่อย <laughs> หนวกหู <laughs> ขออภัยนะ มันจะติดถนน ช่วงค่ำๆคนมาซื้อของในตลาดก็ ช่วงบ่าย5 โมงบ่าย โมง ขอบคุณครับ ที่รับชมครับโอ้อร่อยมากอร่อยจนหมดเลยครับผม อากาศตอนนี้นะครับก็เหมือนที่เห็นนี่แหละครับ ดูบรรยากาศสวยๆให้ดูริมบึงหนองโคตรครับ เราเดินออกมาจากหน้าร้านเขาแล้วครับกินเรียบร้อย ร้านเขาอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ร้านครัวอาหารเจดาที่เรากินเมื่อกี้ข้าวราดแกงนะครับ เราเดินออกมาแล้วกินอิ่มแล้ว ตรงนี้รถเยอะนะตลาดเขามาซื้อของตลาดต้นตลาดอยู่ฝั่งด้านโน้นข้างหน้าโน้นนะตลาดบ้านคำไฮครับ แถวนี้แถวริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นครับมีบรรยากาศช่วงบรรยากาศช่วงตอนเย็นๆเดี๋ยวเราชมบรรยากาศริมบึงก่อน นะแถวนี้จอดรถได้นะแถวนี้ผมก็จอดรถแถวนี้แหละ ขี่รถเก๋งมาเลย เขามาใส่เบ็ดอยู่ครับ แถวเนี้ย <coughs> ตกปลาใส่เบ็ดอยู่ นะครับ บรรยากาศแถว ริมบึงหนองโคตร นั่งเล่นนี่นั่งเล่นแถวนี้ก็ลมเย็นสบายครับช่วงกลางคืนก็อาจจะเงียบๆไปหรอกไม่ค่อยมีรถเสียงรถเท่าไหร่แต่ว่า ก็น่านั่งเล่นอย่างหนึ่งนะเพราะถ้าช่วงลมเย็นๆเนาะมานั่งเล่นปูสาดเล่นได้ครับแถวนี้ ก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะนั่นแหละ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่อร่อยมาก จะกลับบ้านแล้ว